สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ท่านก็อยู่กับผมเองเหมือนเดิม เออ ตอนนี้เราก็เอามังงะ เราที่เคยทำแล้วมาทำใหม่นะครับผม เนื่องจากอันโดอันเดิมอ่ะมันไปโดนลิขสิทธิ์ เพลงมา แล้วก็ผมก็ต้องมาทำใหม่ครับ ใช่ครับผม ตัดเพลินไปหน่อยครับผม ตัดเพลินเลยแบบ ตัดสนุกเลยแบบใส่อะไรเต็มที่ แล้วก็เรียบร้อยครับ เพลงโดนลิขสิทธิ์ก็จะเป็นที่จะต้อง ทำใหม่ครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ ใครที่อยากจะ โดเนทสนับสนุนค่าเน็ตนะครับผม ก็ สามารถโดเนทได้ที่ เบอร์ wallet ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นจอให้ดู แล้วก็ ถ้า ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านรับชมคลิปอย่างมีความสุข ขอบคุณครับ การเป็นนักผจญภัยของผมได้เริ่มขึ้น หลังจากที่ผมได้รับความทรงจำจากอีกโลก พระสุธาสั่นไหว รวมถึงพลังทั้งหมด ใช่ครับทั้งหมดเลย การผจญภัยสู่ฟ้าใบใหม่ ในน้ำเหรอ ผมควรจะอยู่บ้านและเล่นเกมสิ เฟดฟ็อกออนไลน์ รู้จักกันในชื่อ บี เอฟ โอ มันเป็นโลกเสมือนจริงที่มีชื่อเสียงมาก เป็นโลกที่คุณจะรู้สึกได้ ใน บี โอ เอฟ ผมชื่อทีออดอร์ หลังจากโดนโจรทำร้ายเข้า ในวันนั้นผมรู้สึกแปลกๆ ท่านทีออดอร์ เกมเหรอ หรือผมกำลัง login ใน บี เอฟ โอ เหตุการณ์นี้มันอะไรกัน ผม login แล้วเจออีเวนต์งั้นเหรอ เดี๋ยวนะ หรือมันจะเป็นเพียงแค่ความฝัน ไม่สิ นี่ไม่ใช่ฝัน ชื่อของผมคือทีออดอร์ การ์ดเนอร์ ผมได้เกิดใหม่และได้รับความทรงจำของเขา ซึ่งถูกแทนที่ด้วยวิญญาณของคิริซึฮะ คาเกฮิสะ ดูเหมือนว่าร่างใน บี เอฟ โอ จะยังเด็กนะ ไหวหรือเปล่าคะ ผมไม่เป็นไร ชายคนนี้ชื่อเกรซ เป็นคนรับใช้ของตระกูลการ์ดเนอร์ และยังเป็นหนึ่งในพันธมิตรของผม เกรซ ใครบอกให้เธอช่วยเจ้านั่น คนที่จะสืบทอดตำแหน่ง มันควรจะเป็นท่านไบรอนผู้นี้จริงไหม พวกนั้นเป็นพี่น้องต่างแม่ หลังจากแม่ของการ์ดเนอร์เสียชีวิตเพราะโรคร้าย เมื่อพวกเขาได้บ้านไปทำให้ต้องอาศัยอยู่กับพี่น้องงี่เง่าแบบนี้ ให้ตายเถอะ น่าอายจริงๆ เธอมีเลือดชั้นต่ำนี่ เธอสู้แวมไพร์หรือเผ่าอื่นได้หรือเปล่าล่ะ ดิฉันเป็น mage ของท่านเทียอดอร์ค่ะ หน้อยเยอวดดี ถอยไปก่อน กำแพงลม อาก แกใช้เวทได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แถมไม่ได้ไล่คาถาอีก ร่างกายมันขยับไปเองและตอบสนองเหมือนกับในเกมเลย เหมือนนายจะต้องไปช่วยพี่ชายผู้น่ารักนะ ผมหมดความอดทนกับเรื่องนี้แล้ว และก็ไม่อยากจะสนใจด้วยซ้ำ ถ้าผมยังเจออีกได้เจอดีแน่ ฉันจะจำไว้ รีบไปได้แล้ว ท่านเทียดอร์ ผมไม่รู้หรอกว่า บี เอฟ โอ คล้ายกับโลกนี้หรือไม่ แต่ผมคงปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปไม่ได้ ทั้งความทรงจำและความแข็งแกร่งในอดีต เกรซ ผมจะออกจากบ้าน และด้วยพลังนี้ ผมจะโบยบินไปได้ทุกที่ ทุกที่ที่ผมต้องการ เป็นอิสระสักทีนะ เกรซ เธอแน่ใจแล้วเหรอ นี่เป็นโอกาสที่จะได้เป็นอิสระนะ ดิฉันจะขอติดตามท่านเทโอดอร์ค่ะ เพราะดิฉันพบแม่ของนายท่าน เพราะคุณหนูลิซ่า และก็นายท่านก็เลยตัดสินใจจะรับใช้ คุณหนูลิซ่าและก็นายท่านค่ะ ดิฉันวุ่นวายไปเหรอคะ เปล่าไม่คิดแบบนั้นหรอก แต่ตอนนี้ผมคิดอะไรนิดหน่อย เธอจะซื่อสัตย์เกินไปแล้ว ตอนนี้ค่อนข้างสับสนแฮะ เหมือนผมจะมีความทรงจำของชาติที่แล้วด้วย ดิฉันขอโทษนะคะที่ไม่สามารถคุ้มกันนายท่านจากคนเหล่านั้นได้ แม้ว่านายท่านจะให้อภัยดิฉันแล้วก็ตาม และคุณพ่อของดิฉันก็เห็นด้วยที่นายท่านจะออกจากคฤหาสน์ค่ะ ขอบคุณที่บอกนะ ผมไม่คิดจะเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนั้นแล้วล่ะ จะหาที่ดีๆเพื่ออาศัยดีไหมนะ ดีนะคะที่พวกเราจ้าง พอลและเบิร์ด มันน่าจะเป็นการดีถ้าเราเตรียมไว้ พวกเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงเลยค่ะ ไว้ใจเธอแล้วกัน เรายังอยู่ในพื้นที่ของตระกูลการ์ดเนอร์ซะด้วย ถ้ายังพูดแบบนั้นฉันก็เขินยากสิ ฉันจะดูแลมาสเตอร์น้อยจนถึงไทม์วิวเองนะ หยุดเรียกมาสเตอร์น้อยเลยนะ อย่าเรียกชื่อคนอื่นด้วยอะไรแปลกๆแบบนั้นสิ ให้เรียกว่าเทียอดอร์ ถ้างั้นเทียอดอร์ ทำไมถึงไปไทม์วิว เพราะมันน่าสนุกไงครับ การเรียนเวทอย่างเดียวมันมีข้อจำกัดนะ ถ้าเป็นไทม์วิวคงจะมีอะไรให้ทำมากกว่านี้ หลักๆก็คือเพราะผมเกลียดตระกูลตัวเองอ่าฮะ มันค่อนข้างอันตรายนะ ทำไมถึงมากับผมล่ะ เวลานี้ดิฉันแค่อยากดูแลนายท่าน โปรดให้ดิฉันอยู่ข้างๆเถอะค่ะ ที่ตั้งใจไปไทม์วิวก็เพราะข่าว ว่าที่นั่นมีนักเรียนจากที่ต่างๆในโลกมารวมกัน และยังเป็นเขาวงกตที่จะเปลี่ยนถนนและโครงสร้างของเมืองในช่วงพระจันทร์เต็มดวง ในความทรงจำของคุริซึฮะ รู้ว่ามันเป็นเหมือนเขาวงกตใน บี เอฟ โอ และลึกๆก็มีความรู้และประสบการณ์ที่มีประโยชน์มาก ถ้าเนื้อเรื่องเหมือนใน บี เอฟ โอ ดูเหมือนว่าประมาณเจ็ดปีที่แล้ว เป็นช่วงสำคัญเพราะมีสงครามกลางเมือง ผมคงวางใจใครไม่ได้ ต่อให้จำเป็นแค่ไหนก็ตาม เพราะงั้นหลังจากนี้ผมอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้เอง แล้วเธอมีอาวุธหรือเปล่า ขวานค่ะ ขวานเหรอ ใช่ค่ะ นี่คือรีเบคก้า แกเป็นเลือดผสมระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์ ส่วนความแข็งแกร่งทั้งหมดก็ถูกผนึกที่แหวน ถึงผมจะได้รับอนุญาตให้เปิดผนึกจากพ่อของเกตแล้ว แต่ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังอยู่ดี เพราะมันยากจะควบคุมเวลาที่ผนึกถูกทำลายไปแล้ว แถมตอนนี้ผมไม่รู้ระดับพลังของตัวเองสักนิด ท่านเทียดอร์คะ อะไรเหรอ ดิฉันไม่เคยใช้เวทมาก่อนค่ะ ได้ยินมาว่าวงเวทนั้นเป็นเทคนิคที่ซับซ้อนมากๆ น่าจะเกี่ยวกับผู้ใช้หรือเปล่า ส่วนตัวผมไม่เคยมีปัญหาเลย จริงเหรอคะ เป็นเพราะท่านมีความสามารถที่เหลือเชื่อแน่ๆเลยค่ะ ที่ผมใช้เวทเหมือน บี เอฟ โอ ได้ เพราะว่าร่างกายมันจดจำทุกอย่างหมดแล้วนะ มีบางอย่าง เทียดอร์ แย่แล้ว ตรวจสอบสิ่งมีชีวิต นี่มันเวทตรวจจับที่อยู่ระดับ สี่ นี่ ตอนนี้อายุประมาณนี้ ฉันยังใช้เวทมนต์ไม่ได้เลย ก็พอมีประโยชน์บ้างนะ แต่แล้ว อยากให้เป็นวันที่สงบสุขแท้ๆ มีหลายประเภทเลย ศัตรูมีพวกมด กอบลิน แล้วก็ยังมีหมาป่าครับ เป็นกลุ่มละคะ นี่ก่อนที่พวกมันจะมาถึงเถอะค่ะ ตอนนี้เหมือนพวกมันจะมุ่งหน้ามาทางนี้เลย เพื่อปกป้องพวกเรา ผมคงต้องปลดผนึกของเกรซสินะ เกรซแหวน ได้ค่ะท่านเทียดอร์ ปลดผนึก งั้นเอาละนะคะ สุดยอด เพลิงนรก หอกพระสุธา รู้สึกว่าจะรุนแรงไปหรือเปล่านะ โมนิก้าข้างหลังเธอ ทราบแล้วจ้า เพราะเขาก็มีศิลปะการต่อสู้แฮะ โลกใบนี้จะไม่ได้รับศิลปะการต่อสู้ถ้าไม่ได้รับ skill ก่อน ขอบคุณพระเจ้าที่ได้เจอพวกเขาที่ฟอร์มแลมเบิร์ต จบแล้ว ท่านเทียดอร์คะ อืม ไหวหรือเปล่า สบายมากค่ะ ดีแล้วล่ะ ดูเหมือนพวกเราจะต้องตั้งแคมป์ที่นี่นะ เฮ้ย พวกเราจะต้องรีบไปที่เมืองนะ พวกเราควรพักผ่อนก่อนนะ นี่ไม่ใช่ บี เอฟ โอ และอีกอย่าง การผจญภัยที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้นเอง